ทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้วก็มีเกม
เล็กก็เล็กแต่ตัวแต่หัวใจผมตัวแล้วรักก็รักหมดใจที่ให้ไปหมดแล้วดูก็รู้อายุก็
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม MyZa GAMEZ นะครับผม วันนี้เราอยู่กับช่อง cCrafted Channel นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาโปรโมทช่องให้เขาแล้วกันนะครับผมนะครับ ก็ช่องนี้ก็เพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เองไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง <laughs> นะดูต้นเกี่ยวกับกันก่อนนะครับผมใครที่หลงเข้ามาดูในช่อง cCrafted Channel นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะคุณจะมีความสุขกับคืนนะกับคืนไปนะครับ ก็ช่องนี้เอ่อมีคนดูทั้งหมด สามพันสามร้อยสามสิบเก้า ครั้ง ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับสำหรับเก้าสิบเจ็ด sub นะครับ ก็ก็ต้องฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ก็กดเลยครับ กดแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ดูคลิปผมคลิปแรกก็กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเช่นเคยนะครับผมก็นะเรามาดูกันที่ตรงวิดีโอกันก่อนเลยแล้วกัน อ๋อ ไลฟ์สดใหม่ครับ เอาชีวิตรอดใช่ปะ แล้วก็เล่น พับ จี พับ จี ก็เหมือนกัน เล่น พับ จี แล้วก็ พับ จี แล้วก็ พับ จี นะครับ <laughs> แล้วก็สรรสร้างร้านขายน้ำปั่น โอเค ก็โอเคนะ แล้วก็ intro เสร็จแล้ว นี่จะเป็น intro ที่แบบสมัยก่อนที่เขาทำกัน วันนี้จะมาไลฟ์ไหมครับมาดูกันบายเบยก็ผมก็กำลังจะได้โทรศัพท์ใหม่ก็จะ cast เกมเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไร ก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ ก็อาจจะพูดเร็วไปหน่อยต้องขออภัยทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้วก็มีเกม Free Fire แล้วก็ <laughs> นี่คือเจ้าของช่องใช่ไหม ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บ